สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ YouTube นะคะ ช่อง Praw Property นะคะ วันนี้พาลูกค้ามาอยู่ที่คอนโด Thekeen คอนโดค่ะ ห้องนี้จะอยู่ที่ชั้น 4 นะคะ จะเป็นคอนโดให้เช่านะคะ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ พื้นที่ห้องก็คือขนาด 29 ตารางเมตรนะคะ จะมี 1 ห้องรับแขกนะคะ แล้วก็ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ห้องนี้จะอยู่ที่ชั้น 4 นะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นแยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ คอนโดนี้จะมีรปภ.นะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ มีฟิตเนสค่ะ มีสระว่ายน้ำนะคะ เป็นระบบเกลือด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณห้องรับแขกด้านนอกนะคะ ห้องนี้จะมีในส่วนของเครื่องซักผ้าด้วยนะคะ แล้วก็นั่นค่ะมองลงไปตรงนั้นจะเห็นเป็นสระว่ายน้ำ เดี๋ยวขออนุญาตพาออกไปดูนิดนึง <laughs> สระว่ายน้ำจะเป็นระบบเกลือนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าคอนโดค่ะ ที่จอดรถเยอะมากๆเลยนะคะ อันนั้นจะเป็นสี่แยกเสนสิรินะคะ แล้วก็น่าเห็นป้ายโฮมโปรไหมคะ อยู่ในเมืองเลยค่ะ ขออนุญาตพาเข้ามาดูด้านในต่อนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนค่ะ ห้องนอนก็จะเป็นเตียงขนาด 6 ฟุตนะคะ แล้วก็มี ตู้เสื้อผ้านะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง พร้อมกับมีแอร์ในห้อง 1 เครื่องนะคะ ที่นี่มีแอร์ 2 เครื่องนะคะ อยู่ใจกลางเมืองบุรีรัมย์เลยค่ะ ใครหาเช่าคอนโดนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Praw Property เลยนะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตค่ะ ลืมแจ้งไปนะคะ ห้องนี้นะคะ ให้เช่าอยู่ที่ 8,500 บาทต่อเดือนนะคะ ใครสนใจติดต่อที่ Praw Property ได้เลยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ